มาพี่น้อง จะไม่ดีเนาะ มาพี่น้องพามาตัด พามาตัด ตัดกล้วย น้องกับพามือเจ้ามาตัดกล้วย
เอามา กินบ่
บ่ทันได้ตัดซ้ำ เอาไม้ค้ำมันออกมันก็ลงแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ตัดซ้ำดอกกล้วย กล้วยก็ได้ ปานนั้นโอ้ยนี่ก็คือ ว่าเขาเถอะล่ะ ปานนั้นเพิ่นว่าสิพามาตัดกล้วยพะนะ เอา อุ้ยให้ได้ค่อยเสียวไหวบาทนี่ ยังไงล่ะ หนาว โอ้ยลูกก็ได้
วันว่า
พี่น้องคอย
แม่บนน้ำแม่
ต้องยก ไป ตลอด
แม่บนนั้น บนน้ำ แม่มัน
หนาวหนาวนี่นี่นี่
เอา เอา
มาเอามาเอามายก ให้จังใดล่ะ เฮ้ย เขายกบ่ไหวเด้พี่น้อง เอาเขาเฮ็ดจังใดเนาะบัดนี้ ยกบ่ไหวอีหลี อึบ มันต้องมี หน่วยหักหน่วยแตกล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ยกบ่ไหว <laughs> มันยกบ่ไหวนี่มันยก <laughs> เอายา เอาวางลงโอ้ยลูกก็ได้ นี่ไหม เอา นี่
เฮ้ย
ยกบ่ไหวเอายกหนาวยก หนึ่งสองสาม โอ้ยยกบ่ไหวดอก
ยัง
นักอีหลีบังบังวิจักหวี นับเบิ่งวิจักหวีหนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า โอ้ยประมาณ11หวีประมาณ10หวีพี่น้อง แล้วมีแต่หวีบางใหญ่เลยค่ะ มันบ่แม่นหวีน้อยเด้อกล้วยเด้อ มีแต่หวีละ12 13หน่วยเบิ่งกันหนามายืนบังทำไมเนี่ย ฮะ เปาล่อมานะปะโอ้ยยุงกัด เปาล่อมา เอาล่อลงมาเลยลูก เอายังอยู่ขึ้นไป <coughs> เอาล่อมากึงเอาเลย เนี่ย เฮ้ยเอาซ้อน วีน่ะแห้งใหญ่คักเด้อ มาลูกมา นี่เอาล่อมานี่เอามานี่เลย เอา นี่เอาวางลง สิมาตัดปีกล้วยพร้อมได้เอา เกี่ยวมาเกาะพร้อมแล้ว รักทุเลมากเลย เอ้ยมันก็สิหักแน่อยู่ดอกเนาะ จังไดหักก็หักเขาตัว มันหนักกระดอเว้ย เอา หักกะสิเฮ็ดจังไดแล้ว ต้องมีหน่วยหักล่ะ เอ้ย อันนี้ค่อยจะเอาไว้สักก่อน เครือนี่ก่อน เอามาเบิง มาเบิงเครือนี่เครือนี่ก็เสียไว้สักก่อน แต่ว่าตัวนี้ โอ้ยเหงื่อแตกเหรอ ตัวนี้คือจังมันเสร็จสุกแล้วพี่น้อง เราจะเอา อันนี้ล่ะ เนาะ โอ้ยมีด โอ้ย
หับไว้ เอา
มีดก็มีดขี้เมียงบักคักๆนี่ เอา มันจะถือกางเกงยางมันจะถือกางเกง
เอา
เนี่ยมันจะถือกางเกงมันบ่ซักบ่ออกเด้ เนี่ยยางมันถือกางเกงซักไม่ออก เอาล่อมาใส่ลูก อันนี้กล้วยหอมคือกันล่ะค่ะ ตัวนี้ กล้วยหอม
กล้วยในมั้ง
เดี๋ยวเขาตัดกล้วยแล้วเขาก็ต้องตัดต้นมันลงน้ำพร้อม เพราะว่า มันบ่มีประโยชน์แล้ว มันไม่มีประโยชน์แล้ว ตัดต้นมันทิ้งน้ำ จังซี่ค่ะ นี่ เรียบร้อย ไป ขนขึ้นรถ <laughs> นี่ อ่ะ พี่น้องอย่าลายตาเด้อจ้า ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ ค่อยๆ วาง
เขาเลย
โอ้ย แขนใหญ่ เวลาเพิ่นแขนใหญ่ นะ ไปยกขึ้นนั่น ไปยกขึ้นลูก มันเต็มที่ กล้วยมันแก่เต็มที่แล้ว
กล้วยสีเขียว กล้วยสีแดงบ่
มันแก่เต็มที่ มันละแตก
กล้วยสีเขียว พี่น้องค่ะ กล้วยสีแดงบ่
อันนะ จับดีๆ จับดีๆ แม่สิยกตายอ่ะ ยกกล้วยเครือนี่
กล้วย
ปวดเอวคักละ อ่ะ จับดีๆ <laughs> ทำนี่พี่น้องเบิ่ง ไปต่อ ไปต่อ ไปหาหม่องใหม่